สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ พามาชมรถไถรุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ รถขนาด เจ็ดสิบ แรง คันนี้พื้นฐานเดิมนะครับ มีเก็บสีภายนอกนะครับ ทั่วๆไปเฉยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก็บถึงขนาดว่าทั้งคันนะครับ เก็บเป็นบางจุด อย่างตัวพวกนี้ก็คือเดิมๆนะครับ สีเดิมนะครับ ไม่ได้ทำ คานตัวนี้ยังเป็นของเดิมอยู่ หัวน็อตเดิมนะครับ คานหน้าทำสีนะครับ คานใบดันด้านล่างทำสีนะครับ อ่า กระทะล้อทำสี ยางหน้าสภาพสวยนะครับ ยางหลังสภาพใหม่ๆเลยนะครับ คันนี้ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนะครับ อ่า พวกชุด control อะไรต่างๆ ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ พลาสติกด้านล่างมีแตกนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ด้านท้าย มีเก็บสีเทานิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เก็บทั้งหมดนะครับ ก็ยังคงพื้นฐานเดิมนะครับ ก็ยังถือว่าสภาพดีอยู่นะครับ คันนี้รถประมาณปี ห้าหนึ่ง ห้าสอง นะครับ ใช้งานประมาณ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องไม่ได้ทำนะฮะ สีเดิมๆนะครับ แป๊บไฮดรอลิกก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ อ่า รถพื้นฐานรู้สึกจะใช้อยู่ในลาน ลานมันอะไรประมาณนี้นะครับ จะใช้แบบแนวแบบเกตเกตดันๆอะไรอย่างนี้เฉยๆนะครับ โดยทั่วไปก็ถือว่าสภาพ อ่าใช้งานปกตินะครับ รถไม่ได้แบบมีมาซ่อมเครื่องซ่อมเกียร์ซ่อมอะไรนะครับ ก็แค่มาปรับภายนอกนิดหน่อยนะครับ คันนี้ก็คือขายตามสภาพนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้านะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนก็มีนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ ระบบเกียร์ปกตินะครับทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ น้ำหนักพวงมาลัยมาคาร์ดอะไรพวกนี้ก็คือปกตินะครับ แต่คันนี้ตินิดนึงก็คือเวลาถอยหลัง อ่า พอจะได้ยินเสียงหน่อยๆนะครับ มันจะดังว้อหน่อยๆนะครับ น่าจะเป็นลูกปืนปลายเพลานะครับ แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ อันนี้ลูกค้าก็อาจจะเอาไป service เองนะครับ ถ้าเกิดซีเรียส ถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้งานต่อไป อันนี้ก็คือตำหนินิดหน่อยนะครับ เรื่องเสียงแต่เดินหน้าได้ก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถูกกว่ารถรุ่นไอ้เล็กๆกลางๆ ถูกกว่าอีกนะครับ ถ้าสนใจนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ